สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน วันนี้เราก็มาวัดจุฬามณีอีกแล้ว
ดูบ้านเก่า
วันนี้มาจุลวัดจุฬามณีนะคะ ทุกคนมาขอโชคขอลาภ
นะหลังจากที่ท่าน
จะกลับฟินแลนด์แล้วเดี๋ยวมาขอโชคก่อนกลับฟินแลนด์
ปิดทองลูกนิมิตนะครับ
ขอเลขรางวัล
จุดไหว้องค์เก่า
เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง
ท่านจะเดินผ่านจุดเช็คอินนะครับ ก็ ดูดอกไม้ธูปเทียนมาแล้วก็สามารถถ่ายรูปกับองค์เก่าได้
เราก็ซื้อดอกไม้มาไหว้พระแล้วนะคะทุกคน
อยากจะแนะนำให้ไหว้องค์เก่าก่อน ปิดทองลูกนิมิตนะเหมือนเป็นการ แสดงนิมิตหมายอันดีนะเป็นการปิดนิมิตแต่สิ่งดีๆนะครับ
ตอนนี้เราก็จะไหว้พระก่อนนะคะทุกคน
ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ นะ
พระ
นอกจาก
สวยๆ
จุดไหว้ท้าวเวสสุวรรณทั้งสองจุดนะครับในวัดจุฬามณีก็ยังมีพระอุโบสถนะ
สวยงาม
ตามรูปที่ท่านได้เห็นตรงปิดทองลูกนิมิตนะครับจะเป็นรูปใหญ่ๆเลยหุ่นใหญ่ๆเลยนะครับ
ทางเข้าวัดจุฬามณ
นะอันนั้นเป็นอุโบสถนะครับของวัดจุฬามณีนะ
ี นะทุกคน
ท่านก็ขึ้นไป นะกราบพระประธานอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากนั้น
เราปิดทองแล้วนะคะทุกคน
ท่าน จุดเทียนธูปเทียนนะ ท่านใดมีปัจจัยก็ทำบุญตามมาได้เลย นะครับ ส่วนท่านใดที่ ไม่ไม่ได้มีปัจจัยท่านก็สามารถหยิบไปได้เลยนะครับหนึ่งชุดนะธูปเทียนหนึ่งชุด
หายเจ็บหายปวด
และท่านจะหยิบดอกกุหลาบไปเลยหนึ่งดอก
ปราบไม่ได้ปราบปุ๊บ
นะครับ
ฮะ
ท้องปลิวหมดผม
ส่วนท่านใด
เออทำไมทอง
สนใจนะสนใจที่จะเติมน้ำมันตะเกียงนะครับ
ไม่ติดเออ
นะในส่วนของการเติมน้ำมันตะเกียงก็คือเรื่องการสะเดาะเคราะห์
แต่เราก็มาติดอันนี้เขาฝังฝังลูกนิมิตเมื่อไหร่เนี่ย
นะสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตานะครับ
ปีไหน
ท่านก็
ปิดทองฝังลูกนิมิต
หยิบไปเลยหนึ่งขวดนะแล้วก็หยอด ปัจจัยหน้าตู้ได้เลยนะครับหน้าตู้ได้ตรงข้างวางน้ำมันตะเกียงได้เลยหยิบฝาขวดได้เลย
หายเจ็บหายปวดนะคนไหล
นะครับแล้วก็เสริมดวงชะตานะสำหรับน้ำมันตะเกียง หลังจากที่ท่านเปลี่ยนธูปเทียนมาแล้วนะครับนะหยิบดอกกุหลาบมาหนึ่งดอกเพื่อที่จะไปไหว้ องค์พระพุทธนะครับนะตรงบริเวณจุดไหว้ของลูกนิมิต นะท่านก็จุดธูปไหว้ได้เลยนะครับตรงธูปตะเกียง
เอาเขาให้ไม่ครบเหรอช้าง
ฮะ
นะหลังจาก
อ้าว เขาให้ไม่ครบเหรอโอ้ย
ขับมาแล้วนะจุดเทียนธูปเทียนนะท่านก็จุดธูปไหว้
ให้ไม่ครบ
มันเยอะอะเนาะ
ตรงตู้ที่ท่านเห็นว่าเป็นตู้ใหญ่
ไม่ไม่มี
หายเจ็บหาย
ๆนะแล้วก็มีช่องอยู่นะครับ
ปวดเด้อ
ท่านก็จุด
เขาไม่มีให้หยิบเหรอ
ธูปไหว้ได้เลย จะมีอ่างน้ำมันนะแล้วก็มี ไฟอยู่ให้หนึ่งจุดนะครับ
โอเคทุกคนเราฝัง
หลังจากนั้นท่านเดินไปมา
เราปิดทองเสร็จแล้วค่ะ
จากด้านขวามือเช่นเดียวกัน
ท้ายๆมัน
เดียวกัน
เออ
แค่ไม่มีอะไรท้าย
จากนั้น
เออ
หลังจากจุดธูปไหว้เสร็จแล้ว
หายเเจ็บเลย นี่ขอนไม่ได้ติดเลย ขอนไม้เป็นหิน โอ้ขอนไม้เป็นหิน
ปีห้าเจ็ดเด็ดแน่นอนครับ
เรากำลังจะไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะทุกคน
เด็ดแน่นอนสีแดงแรงฤทธิ์
ตั้งจิตอธิษฐานด้วยกัน
ติดบ้านติดร้านค้า ติดโรงงาน
ตอนนี้เราก็มาทำบุญที่วัดจุฬามณีนะคะทุกคน
นะครับ การ การบำรุงคนได้เพื่อ บ้านท่านด้วยนะครับ ส่วนใครที่ ร่วมบุญแล้วนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับ
สวยงามมากๆเลย
ข้างในก็จะมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะองค์ใหญ่
สา
สร้างปีหกศูนย์นะครับ ท่านสามารถเดินไปกราบ
บุญอีกทอดหนึ่งก็คือ ทางวัดจะนำข้าวสารน้ำดื่มนี้ไปแจกให้กับผู้ที่ยากไร้ผู้ประสบภัยต่างๆนะครับ
เดี๋ยวไปทำบุญอ่ะเดี๋ยวพี่ไปทำบุญ
ก็เรียนเชิญทุกๆท่านนะครับ บุญใดที่ท่านได้ทำความดีแล้วขอให้พรที่ท่านได้ขอองค์ท้าวเวสสุวรรณสำเร็จสมปรารถนากันทุกๆท่านนะครับ ก็ฝากกันด้วยนะครับกองบุญตรงนี้อีกจุดหนึ่งเป็น
เราก็มาทำบุญนะคะ ทำบุญ สวยงามมากๆเลยคนดูดิ ที่วัดจุฬามณีนะคะทุกคนสวยไหม เราก็มาหลายครั้งแล้วเนาะเรามีโชคเราก็เลยกลับมา
ของชีวิตในตลอด ประกอบปิดทองที่กับพระ
โบสถ์สวยงามมากเลย
ความเชื่อโบราณว่า
โบสถ์สวยงามมากๆเลย
มีความสว่าง สี
วัดจุฬามณีนะทุกคน
เชิญชวนทุกๆท่านเลยนะครับที่ ได้ยินเสียงนี้นะครับ ถึงที่ จากพระรูปนี้ไปแล้วผลที่ท่านได้จากการหล่อองค์พระหล่อองค์ท้าวเวสสุวรรณ
ทำบุญ สมทบทุนกันสาธุขอให้ได้มีแต่ความสุขความ
จะช่วยให้ได้ไปเสวยทิพยสมบัติ ถึงพร้อมด้วยลาภยศสรรเสริญสุขและอธิปไตยไม่มีประมาณนะครับก็เชิญชวนทุกๆท่านนะครับมาร่วมทำบุญเททองเขียนแผ่นทองด้วยกันนะครับตรงนี้ก็เป็นกองบุญของทางวัดอีกหนึ่งกองเรียนเชิญทุกๆท่านได้เลยนะครับ
คนวันนี้เราก็มาทำบุญ ที่วัดจุฬามณีเนาะซื้อข้าวถุงหนึ่งแล้วก็ซื้อน้ำ สองแพ็คเรามีโชคมีลาภนะทุกคน เราก็จะมาไหว้ ท้าวเวสสุวรรณโนทุกครั้งที่เรามีโชคมีลาภจากท่านเนาะ ทุกคนรับโชครับลาภด้วยกันเด้อวันนี้ เดี๋ยวเราทำบุญกันนะทุกคน ทำบุญรับโชคนะคะปีใหม่ไทยนะคะทุกคน มาบุญด้วยกันเด้อ สาธุ สาธุทุกคน เอาบุญ เอาบุญด้วยกันนะคะทุกคน วันนี้เราก็มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณโนครั้งที่สามแล้วนะทุกคน มาทุกครั้งก็ได้ทุกครั้งเนาะ งวดนี้ขอเลขท้ายสองตัว เลขท้ายสองตัวลอตเตอรี่วันที่หนึ่งเมษายนนะทุกคน คอยดูนะว่าเราจะเขย่าเซียมซีได้ใบเลย สวยงามมากๆเลยอะ สวยงาม งวดนี้นะ เจ็ดหกไปทุบไปดูซิมีไหม
<laughs>
เดี๋ยวซื้อเขา
เจ็ดหกน่าจะเหลือเยอะพี่เขาบอก
บ้าเหรอ เจ็ดหกมีไหมคะ
เนี่ยเห็นไหมบอกว่ามันน่าจะเหลือเยอะเห็นไหมเจ็ดเป็นแถวแล้วเนี่ย
เหรอ
สองใบ สองร้อยหรือเท่าไหร่เนี่ย
ชุดหนึ่งสองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่
อันเดียวกันปะคะ
โอ้ยใบละร้อยนี่ก็มีเจ็ดหกเนี่ยพี่อุ้มเนี่ย
เอาดิเธอเอาไว้หนึ่ง อันนี้มันอะไรอันนี้มัน
นี่ใบละร้อยเองพี่อุ้ม
อันนี้สองเจ็ดหกอันนี้ห้าเจ็ดหก
อันนี้ โอ้ยเอาห้าเจ็ดหก
จ้ะ
เออ
แล้วก็เก้าเจ็ดหก เอ้ยเก้าเจ็ดห้า อันไหนอะสองเอาสองหรือเอาห้าห้า
เอา เอาหกหกเจ็ด
เจ็ด
ขอใบนึงนะ
จ้าจ้า
เนี่ยผมก็ได้เหมือนกันเนี่ยห้าเจ็ดหกเนี่ย
เออ
โอ้แล้วเป็นสามหนึ่งแปดเลย
โอ้สวยด้วย
สามหนึ่งแปดนี่ทะเบียนรถนะ
นี่ใบหนึ่ง
ห้าร้อยสี่สิบ
สามหนึ่งแปดทะเบียนรถหน้าห้าเจ็ดหกอยู่ข้างหลัง ทะเบียนมอไซค์มัน หกเจ็ด
ลอตเตอรี่เมื่อกี้นี่ไปหยิบเซียมซีนะคะ ออกวันนี้นะไม่ตามไม่ตามไม่ตามนะ ออกงวดนี้ งวดนี้งวดนี้ ออกงวดนี้นะ ถ้าถูกวันที่หนึ่งเดี๋ยวมาหานะคะ
สี่เจ็ดหก
วันนี้ตรงๆนะ เอาเอาเอางวดวันที่หนึ่งนะคะ งวดวันที่หนึ่งเลขท้ายสองตัวนะคะงวดวันที่หนึ่งนะคะ ของวดวันที่หนึ่งนะวันที่หนึ่งเมษายนนะ อย่าให้ตามเหมือนทุกๆงวดนะคะ โอเค เราก็ สวยมากเลยเนาะ กราบลานะคะลูกชื่อ Suwanya Lehtioe ขอให้ลูกมีโชคมีลาภเด้อ แล้วเธอจับได้เบอร์ โอเคนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะบ๊ายบาย